ราหูย้ายอังคารที่ 17 ตุลาคมนี้จะมีผลเป็นอย่างไรบ้างกับคุณทุกท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้ทั้งชายและหญิงนะคะ วันนี้อาจารย์แม่ได้อธิษฐานจิตขอครูบาอาจารย์นะคะ ให้เปิดไพ่ทำนายดวงทำนายโชคชะตาของเพศชายและเพศหญิงที่เข้ามาพบเจอคลิปนี้หรือคลิปนี้ไปขึ้นที่หน้าฟีดของใครนะคะ ถือว่าเป็นดวงชะตาของคุณทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยไพ่ป๊อกจิตสื่อสัมผัสจะพยากรณ์ดวงชะตาของชายหญิงนะคะ หลังวันที่ 17 ตุลาคมเป็นอย่างไรเมื่อดาวราหูยกย้ายเข้าราศีมีนนะคะ เอาละไพ่นะคะบ่งบอกว่าชายหญิงใดนะคะที่เข้ามาเจอในคลิปนี้หน้าที่ของการงานของคุณเขาบอกว่าขอให้คุณเนี่ยแสดงความสามารถของคุณให้ดีเลยนะคะ เดือนนี้นะคะหลังวันที่ 17 แล้ว คุณมีความสามารถอะไรก็ตาม ผู้คนจะเล็งเห็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะมองเห็นความสามารถของคุณ ความสามารถของคุณจะโดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะ เขาบอกว่าขอให้คุณเนี่ยขยันขันแข็งอดทน ถ้าคุณขยันขันแข็งและอดทนนะคะ งานของคุณธุรกิจของคุณจะประสบความสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดีเลยนะคะ ขอบอกเลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องการเงินนะคะไพ่การเงินของคุณนะคะ ได้ไพ่องค์ท้าวเทพพระพรหมองค์ท้าวเทพพระพรหมนะคะ ขอบอกเลยนะคะ ลูกๆนะ มันดีมากๆเลยอ่ะ ใครที่ติดขัดอ่ะ หลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ดวงการเงินดวงโชคลาภของคุณจะมีการเงินที่ติดขัดจะราบรื่นขึ้นนะคะ เพราะว่าองค์เทพท้าวพระพรหมท่านเปิดดวงชะตาให้แก่คุณและท่านเปิดทางให้คุณแล้ว มันเป็นช่วงเวลานะคะที่คุณจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะโอ้ใครที่เข้ามาเจอในคลิปนี้หญิงชายใดนะเขาบอกเลยนะคะว่าคุณจะสุขสมหวังในเรื่องของการเงินและการงานเลยนะคะ หลังวันที่ 17 ตุลาคมนี้นะคะ ราหูยกย้ายไปแล้วดวงคุณวาสนาคุณจะดีขึ้น มาดูในเรื่องของเกณฑ์ความรักนะคะของคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ชายหญิงใดก็ตามนะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณนะคะคนที่มีคนรักคู่ครองนะเขาบอกว่าช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความห่างเหิน อาจจะมีความวุ่นวายในเรื่องของภารกิจหน้าที่ของตนเองนะคะทำให้ไม่ได้มีเวลานะคะที่จะใช้ร่วมกันไม่ค่อยได้มีกิจกรรมร่วมกันบางคู่บางคนนะคะมีเรื่องของการเดินทางไกลมีเรื่องของความ เขาเรียกว่าอยู่ไกลกันอยู่ห่างกันไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ ส่วนใครที่โสดเนี่ย หลัง 17 ตุลาคมเป็นต้นไปเขาบอกว่า ขอให้คุณโสดนะคะสวยหล่อชิลๆไปอีกสักพักหนึ่งนะคะมันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีของคุณเพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาความก้าวหน้าเติบโตในเรื่องของธุรกิจการงานและการเรียนการศึกษานะคะ อ่ะทีนี้มาดูนะคะ ทางด้านความรู้สึกนึกคิดสติปัญญาของคุณ นิดนึงนะคะอาจารย์ขอเตือนนิดนึงเขาบอกว่าตัวคุณในช่วงนี้เนี่ย ความคิดจิตใจนะคะสติปัญญาของคุณเนี่ยสมองไม่ค่อยจะโลดเล่นคิดอ่านอะไรไม่ค่อยจะออกนะคะมันรู้สึกว่ามึนตื้อไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณนะคะ กราบขอพรองค์ท้าวเทพพระพรหมเลยเห็นไหมคะเพราะว่าท้าวเทพพระพรหมจะโปรด จะนะคะเปิดดวงของท่านในเรื่องของการเงินการงานแล้วก็ความรักให้กับคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะคะ บอกเลยนะคะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ความคิดนะคะของคุณอาจจะไม่โลดแล่นสักเท่าไหร่แต่ขอให้คุณไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอพรจากองค์ท้าวเทพพระพรหมให้ท่านเปิดทางให้นะคะ อ่ะสิ่งที่คุณจะสุขสมหวังเขาบอกว่า สิ่งที่คุณจะสุขสมหวังสิ่งที่คุณปรารถนาไว้เนี่ยนะคะคุณจะสมหวังคุณจะสำเร็จมาจากมิตรภาพเพื่อนฝูงของคุณที่คุณเคารพคนที่คุณเคารพ ผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ ที่คุณเคารพหรือหัวหน้างานที่คุณเคารพนับถือเขาจะช่วยเหลือส่งเสริมให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานเป็นอย่างดีเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของข่าวดีโอกาสดีๆเขาบอกว่าขอให้คุณนะคะ ไปไหว้องค์เทพที่เป็นเพศหญิงนะคะอาจจะเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเทศกาลกินเจเนาะไปไหว้ขอพรในเรื่องของความสำเร็จโชคลาภเงินทองหน้าที่การงานนะคะแล้วคุณจะได้ข่าวดีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วนะคะข่าวดีโอกาสดีๆก็จะมาจากเพศหญิงเช่นอาจจะเป็นคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาที่เป็นเพศหญิงหรือผู้ใหญ่นะคะหรือแฟนก็ได้นะคะที่เป็นเพศหญิงนะเขาคนนี้เนี่ยจะเข้ามาให้ข่าวดีโอกาสดีๆแก่คุณนะคะ ส่วนในเรื่องของชื่อเสียงกิตติยศเขาบอกเลยวันนี้นะคะชายหญิงท่านใดได้เข้ามาเห็นคลิปนี้เขาบอกเลยนะคะ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีนะคะคุณนะคะจะมีแบ็คอยู่เบื้องหลังนะคะคอยส่งเสริมให้คุณนะคะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมี ลาภยศบางคนทำงานราชการนะคะเขาบอกเลยหลัง 17 ตุลาคมมีโอกาสนะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะแล้วก็ใครที่ทำงานนะคะตอนนี้รอคอยที่จะปรับตำแหน่งหรือรอคอยที่จะสอบอยู่นะคะสอบติดสอบผ่านแล้วก็ได้ปรับตำแหน่งแน่นอนนะคะ อ่ะมาดูในเรื่องของสุขภาพนะคะ นิดนึงสุขภาพใครที่เจ็บป่วยอยู่นะคะไปปรึกษาแพทย์ห้ามปล่อยทิ้ง นะคะใบนี้คือเขาบอกว่าให้ปรึกษาผู้รู้ครูอาจารย์แพทย์นะคะผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางห้ามปล่อยถ้าคุณปล่อยแล้วเนี่ยสุขภาพคุณจะแย่นะคะไม่ได้เลยนะคะอันนี้เตือนเลยนะ มาในเรื่องบริวารโอ้โห ระวังหน่อยนะคะ ชายหญิงท่านใดที่มาดูคลิปนี้บริวารไพ่เอ็ดโพดำไม่ดีเลยและเนี่ยตกดาวราหูด้วยดาวราหูโยกย้ายแล้วแต่ว่าคุณนะคะ ขอบอกเลยคุณจะเผชิญกับบริวารที่ ไม่ดี อริศัตรูจะเกิดขึ้นคนอิจฉาริษยาจะนำภัยนะคะนำเรื่องวุ่นวายใจมาให้กับคุณดาวราหูยกย้ายออกไปแล้วนะคะแต่จะทิ้งทวนนะคะคนไม่ดีให้คุณได้ทุกข์ช้ำระกำใจดังนั้นนะคะถือศีลห้าแล้วก็ปิดวาจาสงบปากสงบคำสงบจิตสงบใจและจะช่วยให้คุณผ่านพ้นจากบริวารที่ชั่วร้ายนี้ไปได้นะคะจากศัตรูหมู่มารอริศัตรูหรือคนที่คอยอิจฉาริษยาทิ่มแทงคุณหักหลังคุณหรือคนที่นินทาว่าร้ายคุณนะคะขอให้คุณปิดวาจาเดือนนี้ทั้งเดือนเลยตุลาคมปิดวาจาปิดจิตปิดใจนะคะเดือนตุลาคมทั้งเดือนเลยนะคะแล้วชีวิตของคุณนะคะจะโชคดีค่ะจะได้บริวารที่ดีเข้ามานะคะเอาละสิ่งที่ต้องระวังอาจารย์ลืมทำนายไปนะคะสิ่งที่ต้องระวังนะคะบอกเลย เมื่อดาวราหูยกย้ายไปแล้วนะคะบอกเลยว่าสิ่งที่ต้องระวังของคุณเนี่ย ไม่ต้องระวังอะไรมากนอกจากบริวารนะคะที่ราหูจะทิ้งทวนคนไม่ดีเอาไว้นะคะแล้วคนเหล่านั้นเนี่ยระวังนะคะจะมาทิ่มแทงคุณแต่สุดท้ายแล้วเขาเหล่านั้นทำอะไรไม่ได้เพราะขึ้นไพ่7โพธิ์ดำ7โพธิ์ดำเป็นไพ่นะคะของพลังงานบวกพลังงานที่ดี7โพธิ์แดงเนี่ยนะคะไม่ใช่7โพธิ์ดำโทษทีนะคะลูกๆ7โพธิ์แดงนะคะ เป็นไพ่แห่งความสุขสมหวังความสำเร็จหมายความว่าคนเหล่านั้นที่คิดร้ายกับลูกๆนะคะจะแพ้ภัยตัวเองนะคะถึงแม้จะโดนดาวราหูทิ้งทวนนะคะทิ้งคนไม่ดีเอาไว้ก็ตามแต่ว่าลูกๆนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หญิงชายใดที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะจะผ่านพ้นสัพพทุกข์สัพพโศกแล้วก็สัพพเคราะห์นะคะจากดาวพระเคราะห์ก็คือจากดาวราหูนั่นเองนะคะเอาละแล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ใหม่นะคะในโอกาสข้างหน้านะคะใน ช่วงที่ดาวใหญ่ๆย้ายนะคะเดี๋ยวอาจารย์แม่จะมาทำนายดวงให้นะคะสวัสดีค่ะทุกคน